ตังอะ
เนี่ย
เนี่ยตัง
ปลายมันดู
คิดจะไปดู
ตัง
มันดูบ่ตายมันได้มันเนี่ยจ่าย 10 บาทแล้ว
ไหนนี้
เนี่ยตังอยู่ไหน
ไปแล้ว
ไหนอะจ่ายใคร ฮะจ่ายใครเอาอย่าไปจับไปกินทำไมนะ
ไหน
กินบ่นั่นน่ะลินเอาแบบนั้นนะ
เนี่ยจ่ายใคร เนี่ยเอาไหน
นี่เหรอ
ขี้
เอานี่นี่
นี่เอานี้
เอาช็อกโกแลตใช่ไหม
เอาแก๊ส
เนี่ยน่ะช็อกโกแลต
ทำไงทำไง เอาตังอะ
ไหนนี่
ตังอะ ตังเอาให้ป้ากิดไปให้ยายกิดไป ไปให้ยายไปเออเอากี่บาท10
สองอัน
บาท
10 บาทนั่นน่ะ
อันละห้าเลยนะกิด
เออสี่
อันละ4 บาท มันได้กินบ่นะมันบ่ย้อยไปเบิดเด้อ
กิน มากอะเดี๋ยวจะพึ่ง
อันละ 4บาทเอาไป
นารินทำไมไม่ห้อยอันละ4 บาท
เออมันนี้ก็เอาปีโป้ไปสองอันมันนะ10 บาทอะ
เอาสีดำ
เอาไม่ได้เนี่ย
โป๊กอันละ2 บาท
เงินไม่พอ
โป๊กอันละ2 บาท
เอานาริน นารินโอ้เอาปีโป้ไปไหมให้มันเนี่ยอันนึง
ไอ้เนี่ย
นะเฮีย
เฮีย
มานารินมาใส่ด้วยกันมา
เฮีย
เอา
เอา เดี๋ยวนารินจะไปเอาเดี๋ยวเอาปีโป้ให้นารินไหม
ปีปูนี่อันนึง
เอาบวงให้มัน อะไรเนี่ย10 บาท
ไป
เนี่ย10 บาทกินตั้ง14นาริน10 บาทได้กิน5 บาท
อาใส่นี่
เอา เอา
50 บาท
เนี่ยช้อนนะ
มากอดคอไป
ช้อนเอาหรือยัง
เนี่ยเอาบวง
เอาแล้วนะลินนะ
เอาแล้ว
ไหน
มันสิเอาหรือบ่ได้คือกันนี่กันนะ
เอาบวงทำไงทำไงทำไงเอาอีก
เอานี่เอา
พอแล้วพอกินหมดก่อนค่อยมาเอาอีก
อันนั้นไม่ดี อันนั้นมันหัก โอ้ปะเนี่ย ไอเนี้ย
ไปกินบ้านนู่น
เฮ้ยไอ้ลาว